สวัสดีครับกลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ น้ำท่วมนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็น้ำเริ่มลดแล้วนะกลับมาอัปเดตเรื่องที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยนะครับเรื่องน่าสนใจแรกในตอนนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับมาซ้อมแล้วนะครับผมโดยคนที่ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมเนี่ยก็จะเป็นอาราบ้านะคืออาราบ้าเนี่ยเหมือนเขาทดสอบความฟิตอยู่นะครับมีคนเขาเห็นว่าอาราบ้าเนี่ยคือไปแหละแต่ว่าไม่ได้ลงซ้อมกับทีมก็เหมือนอยู่ในอาคารอ่ะเออก็ไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนก็คาดว่าอาราบ้าเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมนะต่อไปก็ผมก็อยากจะชวนคุยเรื่องของแฟรองมันดี้นะครับคือในตอนนี้เนี่ยชาบี้อลอนโซเนี่ยต้องการทดสอบแฟรองมันดี้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมก็คือว่าอลอนโซเนี่ยคือเขาก็รู้ว่าเมนดี้เนี่ยเหมือนจะไม่เข้าแผนของเขานะครับเขาก็พยายามทดสอบเมนดี้เนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์นะแล้วก็การปรากฏตัวของอัลวาโรคาเรราสกับฟานกาเซียด้วยก็คือฟานกาเซียเนี่ยเขาสามารถทำผลงานในการซ้อมได้ดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณชายเนี่ยเขาก็พิจารณาว่าเมนดี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเหมือนเป็นส่วนเกินอะตอนนี้เขาก็พยายามที่จะหาที่ลงอยู่นะครับซึ่งข่าวนี้จริงๆแล้วอะผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะเจอกับราโยบาเยกาโน่แล้วนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็มีข่าวว่าจับเมนดี้เนี่ยทดสอบในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะแล้วก็จะส่งลงในนัดราโยแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็เหมือนจะไม่ได้ส่งลงนะครับคือเหมือนคาเรลาสเนี่ยมีอาการแบบ บาดเจ็บนิดนึงอ่ะก็คือยังไม่ได้ฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหมือนบทใช้นะผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นข้างในแล้วพอมาวันนี้ข่าวนี้มันก็แบบเออมันก็ออกมาอีกมันก็ทำให้ทบทวนได้ว่าหรือว่าเมนดี้เนี่ยอาจจะเป็นส่วนเกินจริงๆนะเออต่อไปก็อัปเดตเรื่องที่น่าสนใจที่ผ่านมาก็จะเป็นฮาแลนด์เนาะเออเราก็มาคุยกันถึงเรื่องฮาแลนด์ดีกว่าเรื่องของฮาแลนด์นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมตื่นมาแล้วก็ผมก็เปิดอ่านข่าวเจอของแบบสกู๊ปเล็กนิดหน่อยอ่ะเออของโกซึ่งเขาก็นั่นแหละอย่างที่ผมรายงานไปอ่ะผมก็แอบคิดว่ามันก็เป็นการตอกย้ำนะสำหรับข่าวฮาแลนด์กับทีมเราอ่ะที่ฮาแลนด์เขาอยากย้ายมาเล่นให้กับทีมเราอะเนาะคือข่าวเนี้ยผมมองว่าในเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างแรงนะสำหรับต่างประเทศอ่ะมันก็มีแบบ คือจะบอกว่าไงเดียคือฮาแลนด์เนี่ยถ้าจะย้ายไปทีมไหนอ่ะเขาก็มองว่าอาจจะเป็นแค่บาร์ซ่ากับมาดริดอ่ะเออที่จะเป็นแบบสองทีมนี้เท่านั้นที่คู่ควรนะที่เขาจะย้ายไปแต่ข่าวเชื่อมโยงตอนนี้มันก็เชื่อมโยงไปที่ทีมเราก็คือมาดริดนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อวานเนี่ยซึ่งมันก็ตอกย้ำเนาะอย่างที่ผมพูดไปแล้วคือมันก็มีแฟนบอลของปารีสอ่ะเขาก็พยายามที่จะกระตุ้นข่าวเนี้ยเออแบบเออกระตุ้นกองเชียร์เขาอะสร้างแรงกระเพื่อมอะเป็น Talk of the Town อะเออแล้วมันก็แบบเออเขาว่าคุยกันอะว่าแบบเขาต้องการดึงฮาแลนด์ให้ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนมีคนคอมเมนต์ไปพูดเหมือนประมาณว่าคือปารีสมีเหตุผลอะไรที่แบบว่าฮาแลนด์จะย้ายไปอะนอกจากเงินอะประวัติศาสตร์ชื่อเสียงก็ถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่ามันก็เพิ่งมีมันก็ไม่ได้แบบว่าลงลึกอย่างบาร์ซ่าหรือว่ามาดริดอะนึกออกใช่ไหมครับถามว่าปารีสเขาก็มีประวัติศาสตร์ไหมเขาก็เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์นะแล้วความน่าดึงดูดเนี่ยมันก็น่าสนใจที่ว่าคือดีลเนี้ยในท้ายที่สุดแล้วมันก็คุยกันอะมันก็เกิดขึ้นยากสำหรับปารีสกับฮาแลนด์นะแต่ว่าก็มันก็เกิดขึ้นได้วิธีเดียวก็คือฉีกสัญญา release clause ที่เขาคุยกันนะนะอืมสำหรับแฟนปารีสส่วนสำหรับของเราเนี่ยคือเนื่องจากตัวนักเตะเองเนี่ยเขาอยากมาเล่นให้กับทีมเราเนาะแล้วตัวสัญญาของเขาเนี่ยมันอาจจะหมดปี สองพันสามสิบสี่ เนาะเออมันมันสัญญายาวคือก่อนหน้านี้เราอะเคยมองไปที่ฮาแลนด์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ที่เราไม่เลือกฮาแลนด์เพราะว่าเรามองว่ามันจะต้องใช้ตัวเลขที่สูงสูงมากๆอะแต่หลังจากที่วีนี่เนี่ยเกิดการงอแงแล้วก็ไม่ต่อสัญญาอะไรขึ้นมาเนี่ยหลังจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสโมสรเราเนี่ยก็กลับมาพิจารณาถึงตัวเลขของฮาแลนด์นะครับว่าแบบเออมันจะมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะใช้ตัวเลขเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสโมสรเราคิดวิเคราะห์พิจารณาแล้วอ่ะมันจะตัวเลขเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อยบวกนะครับเออสองร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยอ่ะเออเขาคิดกันประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดมันเป็นตัวเลขที่สองร้อยเราอาจจะเอาค่าตัวของวินี่เนี่ยคือขายวินี่แล้วก็บวกส่วนต่างอีกนิดหน่อยก็ไปเอาฮาแลนด์มาครับถามว่าแล้ววินี่จะขายให้ใครแน่นอนแล้วครับซาอุดีอาระเบียเนี่ยเขารอเขารอแน่นอนแล้วหลังจากที่ทีมเราเนี่ยกลับมาพิจารณาแล้วเนี่ย เออมันก็มันก็เงียบวินี่อ่ะมันก็ดีขึ้นนะเออหลังจากนั้นอ่ะมันก็ดีขึ้นแล้วตอนที่มันงอแงอีกรอบนึงเนี่ยคือเขาก็เหมือนแบบว่าแยบแยบเป๊ปอ่ะเออแยบแยบเป๊ปว่าแบบ ว่ามีความเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดวินี่จะแบบว่าย้ายมาอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้ถามเชิงว่าจะสลับกับฮาแลนด์อะไรนะคือเขาถามเชิงแยบก่อนว่าแบบวินี่ย้ายมาจะได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเป๊ปก็ไม่ได้ปฏิเสธนะนึกออกใช่ไหมคือมันก็เลยดังมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเออกระแสเนี้ยสลับตัววินนี่กับฮาแลนด์เนี่ยคือดังมากๆเลยนะครับในสำหรับต่างประเทศอะแล้วพอมาเมื่อวานผมก็เลยตกใจว่าตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นการปั่นกระแสเออหลังจากที่กระแสมันดังไปแล้วแล้วเมื่อวานเนี่ยโกก็ออกสัมภาษณ์นี้ออกมาทำให้ผมแบบว่าเฮ้ยตื่นเต้นเข้าไปอีกว่าถ้าเกิดฮาแลนด์มาจริงเนี่ยโอ้โหมันแน่ ไม่ต้องคิดเลยว่าแบบว่ามันจะมันขนาดไหนนึกออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันก็ตอบโจทย์ด้วยว่าแบบว่าทีมเราต้องการกองหน้าธรรมชาติเออแล้วในส่วนที่ความเป็นไปได้สำหรับคนที่มีโอกาสจะกลับมาอีกก็จะเป็นนิโก้ปาร์ตนะครับ คือทุกอย่างอ่ะตอนนี้มันบ่งชี้ว่านิโก้ปาร์ตเนี่ยอาจจะกลับมาในซัมเมอร์หน้านะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยถ้าเกิดซื้อนิโก้ปาร์ตกลับมาเนี่ยก็จะใช้ดีล buyback ในราคา เก้า ล้านยูโรนะครับผม แน่นอนล่ะถ้าเกิดไม่เอานิโก้ปาร์ตกลับมาเนี่ยทีมอื่นเนี่ยเขารอเขารอช้อนแน่นอนเออของดีต้องเรียกกลับมา แล้วคนที่มีโอกาสที่จะกลับมาต่อจากนิโก้ปาร์ตเลยก็คือเชมาอันเดสนะครับเออเชมาอันเดสย้ายไปสตุตการ์ดเนาะเออถ้าจะซื้อกลับมาก็คาดว่าตัวเลขจะอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านเออสิบ กว่าล้านอะประมาณนี้เออแล้วอีกคนนึงสำหรับกองหลังก็คือจาโคโบลามอนนะครับคือจาโคโบลามอนเนี่ยหลังจากที่เขาได้ย้ายออกจากทีมเราไปอยู่โคโมแล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีนะทำผลงานได้ดีจนแบบว่ามันมีกระแสว่าเออควรที่จะเรียกดึงกลับอะแต่ว่าจาโคโบเนี่ยมันก็อยู่ไกลๆนะครับมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆมากเท่ากับนิโก้ปาร์ตหรือว่าเชมานะผมมองว่านิโก้ปาร์ตเนี่ยมาอันดับหนึ่งแล้วก็เชมาเนี่ยมาอันดับสองแล้วก็เป็นจาโคโบลามอนเนี่ยอันดับสามต่อไปเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับให้ทีมเราเออแล้วผมก็อ่านข่าวมาก็เหมือนมีข่าวว่าในตอนนี้คุณชายเนี่ยก็อาจจะทดลองเฟเดบาเบเด้เนี่ยเล่นเป็นปีกขวานะครับเพราะว่าคุณชายคิดว่ามันยังไม่มีคนที่ประสานงานเข้ากับเอ็มบัปเป้แล้วก็วีนี่เลยอ่ะเออในปีกขวาเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นบาเบเด้ที่ขึ้นมานะประสานงานในที่นี้คือประสานงานในในด้านเกมรุกนะเออในแบบ attack อ่ะเออก็ถ้าเกิดใช้บาเบเด้ขึ้นมาเป็นปีกขวา ก็แน่นอนแหละครับบาเบเด้ไม่ควรที่จะไปเล่นแบ็กอ่ะเออไม่งั้นก็จะเสียประสิทธิภาพของเขาไปอ่ะมันก็จะทำให้เขาแสดงฟอร์มออกมาไม่สุดอ่ะเออแล้วเขาก็ไม่ใช่แบ็กธรรมชาติด้วยเพราะฉะนั้นแบบจะไปคะยั้นคะยอให้เขาเล่นก็แบบนะเออผมก็ว่ากระไรอยู่ยังไงก็เชียร์ให้ทีมเราเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับจะได้ไม่ต้องลุ้นมากเพราะว่าถ้าเกิดทำผลงานไม่ดีสะดุดหรือว่าแบบว่าถ้าสะดุดหรือเสมอเนี่ยแน่นอนแหละครับพี่ๆเขาจี้เราแน่เออยังไงเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแฟนๆทีมอื่นเข้ามาและชอบก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเอออย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับพี่แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับพี่